ให้เต็มร้อย ญาญ่า ไม่หวง ณเดชน์ อวดหุ่นแซ่บเป็นการคืนกำไรให้สังคม พร้อมเล่าโมเมนต์ทริปเกาหลี ให้เต็มร้อย ญาญ่า ไม่หวง ณเดชน์ อวดหุ่นแซ่บคืนกำไรให้สังคม สำหรับนางเอกสาว ญาญ่าอุรัสยา ให้คะแนนเต็มร้อยถึงความแซ่บของแฟนหนุ่ม ณเดชน์คูกิมิยะ หลังปั้นหุ่นอวดซิกซ์แพ็คแน่นไม่หวงแฟน คืนกำไรให้สังคมพร้อมเล่าบรรยากาศทริปอินเกาหลีที่ไปกับพี่แบร์พร้อมแก๊งเพื่อนเจมมา ญาญ่าเล่าว่าไปเที่ยวทริปเกาหลีกับเพื่อนๆไม่ได้ไปเกาหลีประมาณแปดปีแล้ว เป็นช่วงหยุดสงกรานต์ไม่ได้ plan ล่วงหน้าที่ไปกันเป็นแก๊งใหญ่เพราะพี่ที่ดูแลพี่แบร์จะขอแฟนแต่งงานก็เลยต้องไป ยังไงก็ต้องไปด้วยไปอยู่ในโมเมนต์ที่ขอแต่งงานอีกแล้วเป็นโมเมนต์ที่ดี ไม่ได้ร่วมวาง plan กับเขาเพราะมาร่วมทริปที่หลังแต่ก็ได้ช่วยถ่ายรูป ได้เที่ยวทริปนี้ก็ดีนะคะเพราะไม่ได้เที่ยวกับพี่แบร์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว เป็นทริปแรกที่ทั้งคู่หลังจากปิดกล้องได้เที่ยวแบบว่างทุกอย่างในหัวได้เลยก็มีไปเดินสวน เดินดูธรรมชาติกับพี่แบร์ก็หวานปกติยังไม่มีใครแซวชอบโมเมนต์แบบนี้ได้เป็นสักขีพยานมีความสุข มันทัชลุ้นอยู่เหมือนกันกับการขอแต่งงานไม่ได้รู้สึกกดดันชินแล้วที่ถูกคนถามส่วนคนที่จะกดดัน น่าจะเป็นพี่แบร์มากกว่าเจมมากับพายรินรดาแก้วบัวสายไปด้วยคนก็จับตามองค์คู่นี่เขามีกุ๊กกิ๊กกันบ้างไหม จริงๆแก๊งเราค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วค่ะเจอกันมาเยอะมากๆแล้วก็ปกติค่ะทุกคนน่ารักอยู่แล้ว คนเชียร์คู่นี้เราเห็นความรักของเขาบ้างไหม หนูว่าเขาเป็นคนสองคนที่น่ารักมากๆจริงๆเป็นคนที่เตรียมทุกอย่างในทริปให้ค่ะ เพราะว่าน้องพายพูดภาษาเกาหลีได้ก็เป็นคน plan ทุกอย่างน่าจะเหนื่อยนะเพราะหลายคนเหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นรถไฟนี่นะคะเดี๋ยวเรียกแท็กซี่อันนี้ให้นะคะเดี๋ยวจองร้านอาหารนี้ด้วย เป็น feel ไกด์ทำเที่ยวเลยค่ะเป็น feel ไกด์นำเที่ยวมากกว่าใช่เลยค่ะมีแซวคู่พายเจมไหมไม่เลยยิ้ม ล่าสุดที่แบร์โชว์หุ่นแซ่บมาก ทำท่าปรบมือก็เห็นเขาตั้งใจลดมาระดับหนึ่งเลยค่ะ ตอนที่ไปเกาหลีกินก็ต้องไปวิ่งกันแต่ก็ดีค่ะเขาตั้งใจดีเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยมาก เป็นคนรักการดูแลตัวเอง เห็นแล้วแซ่บมากคอมเมนต์ยังไง ถ้าจะคอมเมนต์ในรูปก็คงเป็นไฟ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 ให้คะแนนเต็มร้อยเลยค่ะ ห่วงไหม โนไม่เลยดีค่ะ เขาคืนกำไรให้สังคมให้คนได้เห็นสิ่งที่เขาตั้งใจมากๆ เขาก็ไม่ได้ถามว่าเราชอบไหมแต่จริงๆ เป้าหมายของพี่แบร์คือสุขภาพด้วย ไม่ได้แค่ปั้นให้ปังปังปัง ยิ้ม